ซิสเตอร์นิตยาโจสานุสน ผู้อำนวยการโรงเรียนนารีวิทยาจังหวัดราชบุรี จากหัวข้อที่ว่า วิสัยทัศน์ตัวอย่างการใช้สมรรถนะ ASEAN Competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที สถานศึกษาเป็นการรวมกลุ่มของทรัพยากรในหลายภาคส่วน เพื่อผลักดันกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพให้แก่ผู้เรียน ดังนั้นการรวมกลุ่มของทรัพยากรในหลายๆภาคส่วน ย่อมก่อให้เกิดแนวทางหรือวิธีการที่นำมาซึ่งการปฏิบัติที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไป เมื่อเกิดแนวทางการปฏิบัติที่หลากหลาย ย่อมส่งผลต่อภารกิจที่มากขึ้น การกำหนดทิศทางหรือแนวทางในการปฏิบัติของสถานศึกษา จึงจำเป็นที่จะต้องมีการเลือก ซึ่งการเลือกในทางเศรษฐศาสตร์นั้น ก็คือปัจจัยสำคัญที่ผู้บริหารสถานศึกษาต้องหาวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ best practice ดังนั้นการเลือกจึงอาจจะส่งผลให้สถานศึกษาได้อย่างเสียอย่าง การที่จะเลือกแนวทางการปฏิบัติที่ดีได้นั้น ผู้บริหารจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอย่างชาญฉลาด บนพื้นฐานของความถูกต้องและแม่นยำ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มองเห็นถึงประโยชน์ที่จะได้หรือเสียในอนาคต อีกทั้งเห็นแนวทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ซึ่งแนวทางนี้สอดคล้องกับกรอบสมรรถนะ ASEAN Competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ในด้านที่หนึ่ง คือการคิดเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดทิศทางการปฏิบัติใดปฏิบัติหนึ่ง ย่อมก่อให้เกิดความขัดแย้งในสถานศึกษานั้นๆ เช่น ความขัดแย้งระหว่างผู้บริหารสถานศึกษากับคณะครู หรือความขัดแย้งของคณะครูด้วยกันเอง หรือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นระหว่างครูกับผู้ปกครอง หรือสถานศึกษากับชุมชน ซึ่งความขัดแย้งนี้จะต้องอาศัยความเข้าใจและความค่อยเป็นค่อยไปในการพัฒนาพร้อมๆกัน ผู้บริหารสถานศึกษาจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้นำการจัดการ คือการจัดการทรัพยากรในสถานศึกษา ทั้งในส่วนระบบงานบริหารและบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแนวทางที่สอดคล้อง แนวทางนี้สอดคล้องกับกรอบสมรรถนะ ASEAN Competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ในด้านที่สอง คือความเป็นผู้นำในการจัดการ การเลือกแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา ก็คือการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีความโดดเด่นบนพื้นฐานของความแตกต่างของรายบุคคล ตามทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาจึงต้องมีภาวะผู้นำทางวิชาการ ในการพัฒนาหลักสูตร สร้างสภาพแวดล้อมให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ หรือส่งเสริมศักยภาพบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อเป็นแบบอย่างในการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง แนวทางที่กล่าวมานี้สอดคล้องกับกรอบสมรรถนะ ASEAN Competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ในด้านที่ สาม และ สี่ ก็คือภาวะผู้นำทางวิชาการและความเป็นเลิศของความเป็นเลิศส่วนบุคคล การพัฒนาแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และก่อให้เกิดประสิทธิภาพนั้น จำเป็นที่จะต้องสร้างสัมพันธมิตรทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เช่น สมาคม ชมรมผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ครูหรือชุมชน ให้มีส่วนในการเรียนรู้ และรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งแนวทางนี้สอดคล้องกับกรอบสมรรถนะ ASEAN Competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ในด้านที่ ห้า คือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะเห็นได้ชัดเจนว่าแนวทางการเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา หรือ best practice ล้วนอาศัยกรอบสมรรถนะ ASEAN Competency เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ในทุกๆด้าน ดังนั้นในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และรับมือในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอยู่เสมอ บนพื้นฐานองค์ความรู้เดิมและองค์ความรู้ใหม่ที่พร้อมจะเข้ามา เข้ามามีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปการศึกษาในอนาคต